ผลไม้วางหมดเลย ยิ้มเลย นะ จับ ท่าน
ท่าน
ผู้การ
ผู้การครับ
เอาท่านผู้การ
พี่บอย
เนี่ย
นี่นะ
เอวะเมวัยโตสุยาเปตัง สัพพติอิชิตังตังตุมาสุปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรตุสังกปาจัน โตยะถามณิโชติ โตยะ
สัพพินติโย วิวันจันตุสัมภโรโค นัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุ ทีขายุโกภวะพิวันตนสีลิสนิจ พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ท่านก็จำวัดอยู่นี่กันมากกว่ามันมีวัดที่ โคโค วัดแรกที่สมัยท่านหนุ่มๆ
ไปอยู่ที่โน่น
86
ก็จะภาคเหนือ
เห็นเอาปูนมาปั้นครับปูนซีเมนต์เราเนี่ยเขาว่าสามารถ
เอามาจากภาคเหนือ จากของเดิม
ดูเอานี่อนาคตผบ.ตร.ได้เนี่ย อายุตุ้ยอายุเต็กเนี่ย
สำเร็จได้
เอา
เอาน้ำไปแบบ
เอา นะโลคุณเกาะ คุมทั่วประเทศเลยนี่ นี่ทม เจ้าเหนื่อยเจ้าเหนื่อย เจ้านายเจ้าเหนื่อย ทั้งถุงเลยทั้งถุงเลยโอ้สุดยอดเนี่ยนี่
โชคดีแล้ว
นี่
แล้วก็เป่าขมอมให้ท่านรองผู้บัญชาการหน่อยครับ
เป็นนายพลนั่นเอง
ลงหมุดไว้หน่อยครับพี่ยักษ์บอกลงหมุดไว้
ขออนุญาตท่านครับวันนี้ท่านมาตรวจราชการเรื่องใดบ้างครับ
สำหรับที่มาวันนี้ก็จะมา ตรวจเยี่ยม ตำรวจตระเวนชายแดนที่กาบเชิงนะครับ ไปเป็นเยี่ยมเป็นขวัญกำลังใจเขาเสร็จแล้วก็จะไปร่วมประชุมกับคณะกรรมการตรวจสอบติดตามการบริหารงานตำรวจของจังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มีทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมาร่วม ในการประชุมครั้งนี้ด้วยแล้วก็เราก็โดยเฉพาะนโยบายที่เราจะให้ก็คือเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องการตัดไม้พยุงนะครับรวมทั้งการ ดูแลพื้นที่ความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวหรือ safety zone แล้วก็นอกจากนี้ก็คือการติดต่อสื่อสารระหว่างกลุ่มกตลในส่วนที่เป็นภาคประชาชนนี่ได้ใช้สื่อสารผ่านไลน์นี้อยากให้ทุกคนได้ใช้เพราะสามารถที่จะติดต่อได้อย่างง่ายและสะดวกนะครับตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นแนวนโยบายหลักและอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการที่ขอความร่วมมือในการป้องกันปัญหาอาชญากรรมในเขตพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผมไม่ทราบว่าผลการปฏิบัติในพื้นที่ภาคอีสานท่านพอใจยังไงครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ ในเขตจังหวัดภาคอีสานทั้งภาค 3 ภาค 4 7 จังหวัดนะครับที่มีปัญหาเรื่องการลักลอบตัดไม้พยุงหลังจากที่เราได้มียุทธการเด็ดปีกมอดไม้พยุงออกมานี่สามารถจับไม้พยุงได้เป็นจำนวนมากนะครับตรงนี้ ผลอยู่ในขั้นที่น่าพึงพอใจแล้วก็จะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเรื่องการติดตามเครือข่ายที่ มีส่วนหรือมีส่วนสนับสนุนหรือนายทุนที่สนับสนุนในการลักลอบตัดไม้พยุงตรงนี้เราจะดำเนินการอย่างจริงจังและเด็ดขาด
ครับผม